เมื่อวานนะ พระ วัดเรา รวมทั้งอาจารย์ ก็ไปถวายนมัสการ บูชา พระบรมสารีริกธาตุ พระเขี้ยวแก้ว ที่กรุงเทพ ที่ท้องสนามหลวง ก็นำมาจากประเทศจีน ใครที่ยังไม่ไปก็ ควรจะไป ยังมีเวลา เขาจะตั้งเอาไว้ถึงวันที่ 14 กุมภา การที่เราได้ไปกราบ พระบรมสารีริกธาตุนั้นเนี่ย ทำให้เกิดความชุ่มชื่นใจ ถ้าเป็นพระเราเนี่ยก็ทำให้เกิดกำลังใจ กำลังใจในการที่จะทำงาน ถวาย ให้แก่พระองค์ งานของเราก็คืองานดูแลพระศาสนา งานเผยแผ่คำสอน เพื่อให้ พระศาสนาของพระองค์เนี่ย ยั่งยืนนานสืบไป ได้ความชุ่มชื่นใจ ได้ความอิ่มใจได้ความปิติใจ ทีนี้ ไอ้การที่เราได้ไป กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ก็ถือว่าเป็นสิ่งอันเป็นมงคลแก่ชีวิต ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง การได้ถวายสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันควรเคารพ เป็นมงคลแก่ชีวิต ที่ว่ามงคล สิ่งอันเป็นมงคลที่เป็นวัตถุมงคล จะหาสิ่งใดเทียบเท่ากับ พระบรมสารีริกธาตุนั้นไม่มี แม้แต่พระพุทธรูป ที่พวกเรากราบไหว้กันก็เป็นสิ่งที่ ชาวพุทธ สร้างขึ้นในครั้งหลัง แต่พระสารีริกธาตุนั้นถือว่าเป็นของ เนื่องด้วยกายของพุทธเจ้า พระเขี้ยวแก้วก็คือ ฟันของพุทธเจ้า พูดให้เข้าใจง่ายๆ มีคนพูดกับอาจารย์เหมือนกันบอกเวลาพระเทศน์เนี่ยหรือว่าพระบรรยายธรรมเนี่ยใช้คำ บาลีมากฟังไม่รู้เรื่อง ก็เอาให้ง่าย พูดในฐานะที่ทำให้เข้าใจง่ายก็คือ ฟันของพระพุทธเจ้า เป็น สรีระสังขารร่างกายของพระองค์โดยตรง ฟันซี่นี้ พระองค์ใช้ เสวย พระกยาหารตลอดพระชนชีพ ในครั้งที่พระองค์ ก่อน วันตรัสรู้ พระองค์ก็ฉัน ข้าวมัทุปายาตของนางสุชาดาก็ใช้ฟันซี่นี้ หลังจากตรัสรู้พระองค์ฉัน ภัตตาหารคือข้าวสตุผงสตุก้อน ของตปุสสะปัณฑิกะ พระองค์ก็ใช้ฟันซี่นี้ ช่วงชีวิตของการบำเพ็ญพุทธกิจ พระองค์เสวยพระกายาหารด้วยฟันซี่นี้ ไม่ว่าจะเป็นภัตตาหารของ นางวิสาขา ของพระเจ้าปเสนทิโกศลของพระเจ้าพิมพิสาร ก็ใช้ฟันซี่นี้ ตอนช่วงสุดท้ายของชีวิตปรินิพพานพระองค์ก็เสวย สูกรมัทวะ ที่ถวายโดยนายจุนทะก็ใช้ฟันซี่นี้ เป็นของ เนื่องด้วยกายพระพุทธเจ้าจึงถือว่าเป็นของอันศักดิ์สิทธิ์ที่สุด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างในครั้งหลังไม่มีสิ่งใดเทียบ พระเขี้ยวแก้วพระสารีริกธาตุได้ ทีนี้ถ้าเราเป็นชาวพุทธเนี่ยเราไป ถวายสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ก็ควรจะ ทำความเข้าใจ ว่าเรา ได้อะไร อยู่ในส่วนไหนของคำสอน เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้หรือไม่ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย การปฏิบัติธรรมต่างๆของเราการทำบุญให้ทานของเราทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันต้องมองกลับไปหรือหาที่มาที่ไป จากคำสอนของพระองค์ให้ได้ อยู่ในส่วนไหนถูกต้องหรือไม่ ทำแล้วมันจะผิดหรือไม่ <laughs> เราไปถวายสักการะพระเขี้ยวแก้วเนี่ยมันอยู่ในส่วนไหนของคำสอน ทำแล้วเราได้อะไร เราไปถวายสักการะพระเขี้ยวแก้วเราได้อะไร ปริยัติปฏิบัติปฏิเวท ก็ตอบว่าได้บุญนะบุญในส่วนของ การบูชาการถวายสักการะพระรัตนตรัย อย่างเรา ตอนเนี้ยเรากำลัง สวดมนต์ ทำวัดเย็นเนี่ย ก็คือการกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้การที่เราไป บูชาพระเขี้ยวแก้วเนี่ยก็คือว่าเราอยู่ในส่วนของการบูชาพระพุทธ ทีนี้ก็ มีปัญหาหนึ่งเหมือนกันว่า ไอ้การที่เราได้บุญจากการบูชาพระรัตนตรัยเนี่ยในส่วนของสรีระสังขารร่างกาย การบูชาพระรัตนตรัยเนี่ยต้องแยกเป็นสองส่วนก่อน อันแรกคือบูชาสิ่งที่เป็นวัตถุ อันที่สองคือบูชาด้วยใจ หรืออาจจะเพิ่มทางวาจาด้วยก็ได้สมมติว่าเรา กำลังจะสวดมนต์ทำวัดเย็นเนี่ย พระพุทธรูป พระพุทธนิโรธรังสีก็คือวัตถุ ที่เราบูชา อยู่ในส่วนของวัตถุในส่วนของรูป การที่เราสวดมนต์เนี่ยก็คือการ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยเป็นส่วนของวาจา แน่นอนในใจเราเนี่ยนอบน้อมพระพุทธเจ้าเต็มที่เลย ก็ถือว่าเป็นส่วนของใจ แยกง่ายๆคือส่วนของรูปกับส่วนของนาม ใจเป็นนามรูป คือวัตถุ การบูชาพระรัตนตรัย เราแยกเป็นสองส่วน ส่วนของวัตถุกับส่วนของ ใจ ทีนี้มีปัญหาหนึ่งเหมือนกัน วันนี้อาจารย์ไปประชุมที่วัดโป่ง กับพวกท่านเจ้าคณะตำบล หลายตำบล เจ้าคณะตำบลตะเคียนเตี้ยท่านก็เปิดโทรศัพท์ให้ดู เป็นคลิปวิดีโอ ที่มีการเถียงกันใช้คำว่าเถียงก็ได้ใช้คำพูดค่อนข้างรุนแรง ระหว่าง ฆราวาสที่สอนธรรม กับพระรูปหนึ่ง ท่านเถียงกัน เรื่อง การกราบไหว้สรีระสังขารของครูบาอาจารย์ การกราบไหว้สังขาร ของครูบาอาจารย์เนี่ย เป็นสิ่งที่ควรหรือไม่ การกราบไหว้สังขารของครูบาอาจารย์ เป็นสิ่งที่ควรหรือไม่ ท่านก็ว่ากันไปตามเหตุผลนั่นแหละระหว่างพระกับโยมนะ นี่เราลองพิจารณาดู สรีระสังขารร่างกายเนี่ย ถ้าเอาเข้าจริงๆเนี่ย พระเขี้ยวแก้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นสรีระสังขารของครูบาอาจารย์เหมือนกัน พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นบรมครูเลย พระเขี้ยวแก้วก็เป็น สรีระสังขารของพระองค์ เราไปถวายสักการะพระเขี้ยวแก้วก็คือเราไป ถวายการบูชาสรีระสังขารของครูบาอาจารย์ เหมือนกัน ทีนี้ไอ้การถวาย การสักการะบูชา วัตถุที่เป็นสังขารร่างกายของครูบาอาจารย์เนี่ยมันถูกต้องหรือไม่ กลับไปดูในพระไตรปิฎกก็มี พระเจ้าก็อนุญาตไว้นะ ครั้งหนึ่งพระอานนท์เนี่ยทูลถามพระพุทธเจ้า ในการต่อไปเมื่อพระองค์ไม่ได้ประทับอยู่ ข้าพระองค์ จะสามารถ หาสิ่งใดเป็นเครื่องบูชาแทนพระองค์ได้ ก็อาจจะหมายถึงว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย เมื่อดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วเนี่ยเราจะมีสิ่งใดที่ใช้ทดแทนบูชาพระพุทธ แน่นอนถ้าพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่เราได้กราบพระองค์เนี่ยถือว่าเป็นที่สุดแต่เมื่อพระองค์ปรินิพพานแล้วเราจะใช้อะไร พระอานนท์ก็ทูลถามในทำนองขออนุญาต พระเจ้าก็ทรงอนุญาต พระองค์ก็ตรัสว่าถ้าเราไม่อยู่ เมื่อเราไม่ปรากฏอยู่ที่นี่ ให้ปลูกต้นโพ เนี่ยต้นโพเนี่ยคือสิ่งที่พระเจ้าอนุญาตให้ปลูกแล้วเราก็เคารพแทนพระองค์ได้ พระนนท์ก็ปลูกนะปลูกต้นโพไว้ต้นหนึ่งทุกวันนี้เรียกว่าอานันทโพธิ ยังมีอยู่ที่ประเทศอินเดียอายุยืนมากต้นโพต้นนี้ พระองค์ก็ตรัสอีกว่า ให้สร้างสถูปเก็บ พระ สารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าและพระอรหันตเจ้า ที่เราสร้างเจดีย์กันเนี่ยคำว่าเจดีย์แปลว่าที่ระลึกถึง เจดีย์ไม่จำเป็นต้องเป็นยอดแหลมอย่างที่เราเห็นกันนะ เจดีย์แปลว่าระลึกถึงระลึกถึง ก็สรีระสังขารของครูบาอาจารย์ พระสารีริกธาตุ อย่างที่เราไปถวายสักการะพระเขี้ยวแก้วก็ถูกต้องตามที่พระองค์ตรัสไว้ไม่ผิด เราได้ประโยชน์ได้ความชุ่มชื่นใจจากบุญที่เราได้กราบ บุญแปลว่าอะไรบุญแปลว่าความสุขพระเจ้าตรัสไว้เลย ภิกษุทั้งหลายเธออย่าได้กลัวการทำบุญเพราะบุญเป็นชื่อหนึ่งของความสุข อิ่มใจสบายใจมีกำลังใจแค่ได้กราบ ตามที่พระเจ้าอนุญาตไว้ เพราะนั้นทำความเข้าใจว่าเราไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นพระสารีริกธาตุเนี่ยเราก็ได้บุญ อันที่สองของพระรัตนตรัยคือพระธรรม พระธรรมคือคำสอนเนี่ย ในส่วนของวัตถุ ในส่วนของรูปอันแรกก็คือเสียงนี่แหละ เสียงอย่างอาจารย์เทศก็เอาคำสอนของพระเจ้ามาเทศก็ถือว่าเป็นรูป หนังสือพระไตรปิฎกอยู่ในตู้ในหอไตร นี่เป็นส่วนของพระธรรมที่เป็นวัตถุที่เรา ควรนอบน้อมบูชา หนังสือธรรมะเนี่ยเขาไม่ให้เอาไว้ในที่ต่ำในที่ที่คน หรือว่าเท้าของคน จะเหยียบย่ำได้ ควรเก็บไว้ที่สูง เก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อย อยู่ในตู้สวยงาม ถึงเราจะไม่นิยม จุดธูปจุดเทียนไหว้หนังสือแต่ก็ถือว่าเป็นของสูงในส่วนของวัตถุ พระธรรมสำคัญที่สุด เราศึกษาปฏิบัติทำความเข้าใจนำไปปฏิบัตินั้นในส่วนของใจ นะ พระรัตนตรัย เป็นสิ่งอันควรบูชามีสองส่วนส่วนวัตถุกับส่วนใจ พระธรรมเนี่ยก็หนักไปทางด้าน จิตใจซะมากเป็นนามธรรมซะมากแต่เกิดประโยชน์ที่สุด หนังสือเนี่ยเป็นสิ่งที่เรา หนังสือสวดมนต์หนังสือพระไตรปิฎก กราบก็ได้กราบวัตถุก็ได้ อันนี้ส่วนที่สามคือพระสงฆ์ รัตนะที่สาม กราบครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติถึงธรรม กราบแล้วก็รู้สึกแช่มชื่นเบิกบานใจ ก็เป็นวัตถุเหมือนกันนะตอนท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยดีที่สุดเลย ถ้าใครเคยไปกราบครูบาอาจารย์เนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันมีความ อิ่มใจติดตัวมา กลับมาบ้านก็ยังชื่นใจอยู่นะฮะ หลวงพ่อโบเกตเนี่ย ถ้าใครไม่เคยเจอท่านนะลองไปกราบท่าน คำที่พูดได้เต็มที่เลยก็คือว่า เราได้กราบพระแท้ ด้วยศีลาจารวัตรด้วยลักษณะ ของท่านเนี่ย เห็นแล้วอยากกราบ ครูบาอาจารย์เนี่ยถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยกราบเมื่อไหร่ก็ชื่นใจ ก็ถือว่าเป็นส่วนของวัตถุแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ แต่ทีนี้ถ้าเกิด ท่านจากไปทำยังไง <laughs> ทำจากไปเราคิดถึงมากเลยครูบาอาจารย์มีคุณพระคุณต่อเรา ในสายวัดป่าเขาก็นิยมเก็บพระธาตุใช่ไหมพระธาตุของพระอรหันต์พระครูบาอาจารย์ท่านปฏิบัติถึงระดับสูงสุด เวลา เผาศพแล้วก็จะเป็นพระธาตุเป็นเม็ดใสๆของหลวงปู่มั่นหลวงปู่แหวนหลวงปู่ขาวหลวงปู่ดูลมีหมดเลย อันนี้ก็เทียบเคียงกับ คำสอนของพระเจ้าว่าให้ เก็บ พระธาตุ เป็นเครื่องบูชาได้ ในส่วนของพระอรหันตธาตุ ไม่ผิดเลย ถ้าเป็นของมหานิกายเราเนี่ยก็นิยมเก็บ สรีระของท่านสังขารของท่านเอาไว้ในโลงแก้ว ก็จะส่วนใหญ่ก็จะไม่เผา พูดง่ายๆไม่ฌาปนกิจไม่ถวายเพลิงก็เก็บทั้งร่างไว้เลย ก็แห้ง แล้วก็ปิดทองไว้ หลายวัดนะ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็เก็บไว้ในโลงแก้ว ครูบาอาจารย์สายมหานิกายเนี่ย หลายวัดก็นิยมไม่เผาก็เก็บทั้งล่างเลย ก็ถือว่าได้เหมือนกันสำหรับความคิดอาจารย์ก็เรารักท่านเคารพท่าน อันนี้ในส่วนของวัตถุก็เป็นอย่างนั้น พระสงฆ์ในส่วนของจิตใจเราก็ให้ความเคารพครูบาอาจารย์นั่นแหละท่านสอนอะไรก็ทำตาม สอนแล้วก็ทำตาม คนได้ประโยชน์ก็เรา ถ้าเราเป็นพระเราก็ทำตามท่านยึดถือแนวทางของท่านในการรักษาพระศาสนา ก็เท่ากับเป็นการ บูชาพระสงฆ์ พระรัตนตรัยมีสามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าไม่ได้อยู่ กับเราแล้ว กายเนื้อของพระองค์ไม่ได้ปรากฏในโลกแล้ว เหลือแต่เพียงพระพุทธรูปเราก็ถือเอาพุทธรูปซึ่งเป็นวัตถุเนี่ยเป็นตัวแทนของพระองค์ เคารพด้วยใจ นอบน้อมเต็มที่ด้วยเสียงก้าว ในส่วนของใจพระธรรมก็เหมือนกันในส่วนของ จิตใจก็ให้ความสนใจฟังธรรมปฏิบัติธรรม ฟังธรรมด้วยจิตเป็นสมาธิด้วยความตั้งใจ ของรูปวัตถุของหนังสือต่างๆก็ดูแลให้ดีอย่าให้เปียกอย่าให้ขาดอย่าให้ อยู่ในที่ที่ไม่ควร พระสงฆ์ก็เหมือนกันเราก็กราบ ท่านตอนยังมีชีวิตอยู่ได้เนี่ยดีที่สุดพอท่านจากไปเราก็กราบพระธาตุบ้างกราบสังขารท่านบ้าง สำคัญเราก็ทำตามคำสอนของท่านเนี่ยคือการบูชา พระรัตนตรัยเป็นบุญ เป็นบุญเบิกบานใจ เบื้องต้น เกิดประโยชน์จากคำสอน ประโยชน์อันยิ่งใหญ่อยู่ตรงนั้น ก็ขอให้ทำความเข้าใจกันเรื่องการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวสวดมนต์